สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 31 สิงหาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 83 83 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 29 29 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 329 329 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า